มูลนิธิ KingPower เชิญชวนชาวไทยร่วมบริจาคเงินในโครงการจัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานจำลอง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งภายในงานนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานเปิดงานโครงการดังกล่าวโดยรายได้จากการบริจาคหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จ พระราชกุศลแก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เนื่องในโอกาสการก่อตั้งครบรอบ ห้าสิบ ปี โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมเฉลิมพระเกียรติ และเผยแผ่พระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการทรงงานแก่พสกนิกร ทางมูลนิธิ KingPower จึงได้ขอพระบรมราชานุญาต จัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานจำลอง ขนาดความสูง หกสิบ เซนติเมตร องค์หล่อด้วยสำริดน้ำหนักรวมประมาณ เจ็ด กิโลกรัม เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมบริจาคเงิน ห้าหมื่น บาท พร้อมรับพระบรมรูปหนึ่งองค์ โดยจัดสร้างเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น งานนี้ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารชั้นนำของประเทศไทยทั้ง สาม แห่ง อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่สนใจสั่งจอง ร่วมบริจาคได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน และธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ตลอดจนสามารถร่วมบริจาคได้ที่ห้อง Member Service ชั้น สอง King Power Downtown Complex ถนนรางน้ำสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ King Power Call Center ศูนย์สอง หกเจ็ดเจ็ด แปดแปดเก้าเก้า